もしもし。
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง CZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับของชิ้นใหม่นะครับก็คือดาบคาตานะเดือดทะลุจุดศูนย์นั่นเอง หรือว่าดาบคาตานะไฟสีฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ไอวอลตัวใหม่เนาะ สำหรับของรางวัลนี้นะครับ พี่ก็จะ ทำคลิปประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะครับ ว่าจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรเนาะ แต่ของผมก็ใช้ไปทั้งหมดก็ 2,000 เพชร อย่างละ1,000เพชรพอดีเลยนะครับ ประมาณ1,000เพชรพอดีเลยนะครับสำหรับ 2 ชิ้นนี้เนาะ กว่าจะสุ่มกว่าจะโผล่ออกมาได้ก็อย่างละ1,000เพชรพอดีเลย แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับคาตานะไฟสีฟ้า หรือคาตานะเดือดทะลุจุดศูนย์นั่นเอง แล้วก็เป็นไอวอลตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แรงมากเนาะสำหรับ 2 ชิ้นนี้นะครับผม มีใครดวงดีได้ราคาถูกกว่านี้ไหมก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok และช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube โดยการกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ แล้วเรากดที่สัญลักษณ์ของ YouTube ตรงนี้นะครับ เพื่อไปยังหน้า YouTube กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันไว้ด้วยนะครับผม